ก่อนจะเซ็นสัญญาเช่าซื้อบ้านทุกครั้งจำสูตรนี้ให้ขึ้นใจครับ เช็ค 5 ข้อก่อนเซ็น 1. ดูชื่อกรรมสิทธิ์ในโฉนด ต้องเป็นชื่อเจ้าของจริง หรือบริษัทที่จดทะเบียน 2. ตรวจเลขที่เอกสาร สัญญาต้องมีเลขอ้างอิง และลายเซ็นครบทุกหน้า 3. ตรวจบัญชีรับเงิน ต้องเป็นบัญชีบริษัท ไม่ใช่บัญชีบุคคล 4. อ่านเงื่อนไขการโอน ระบุวันครบกำหนด และขั้นตอนการโอนกรรมสิทธิ์ให้ชัดเจน 5. ถ้ามีข้อสงสัย ขอให้คนกลางที่มีใบอนุญาต เช่น บริษัทนายหน้า หรือที่ปรึกษาอสังหา ให้ช่วยตรวจให้ก่อน ถ้าคุณทำครบ 5 ข้อนี้ ไม่มีใครหลอกคุณได้แน่นอนครับ ตลอด 10 ปีในวงการอสังหา ผมเห็นลูกค้าหลายเคสที่เสียเงินไปกับสัญญาปลอม แต่ก็เห็นอีกหลายร้อยคนที่รอด เพราะยอมอ่านก่อนเซ็น ผมอยากให้ทุกคนจำไว้ครับ สัญญาที่ดีไม่ทำให้คุณกลัว แต่มันทำให้คุณมั่นใจ อย่ากลัวคำว่าเช่าซื้อ แต่จงกลัวคำว่าไม่อ่านมากกว่า สัญญาเช่าซื้อไม่ได้น่ากลัวครับ แต่คนที่ทำให้มันน่ากลัว คือคนที่ใช้มันผิดวิธี อยากมีบ้านไม่ต้องรีบเซ็น อยากเริ่มชีวิตใหม่ ไม่ต้องเชื่อคำพูดลมๆแล้งๆ เพราะถ้าคุณเข้าใจเกม ไม่มีใครหลอกคุณได้อีกต่อไปครับ ก่อนเซ็นส่งสัญญามาให้ผมดูได้ครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย พิมพ์คำว่า ตรวจสัญญาเช่าซื้อ แล้วทักมาหาอาจารย์ธรรศ นายธนาคารประจำบ้าน เราช่วยคุณปิดจบทุกข้อจำกัดของการกู้บ้าน และกันไม่ให้คุณโดนหลอกตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มครับ